Lucky story ตอน นารุโตะนินจาจอมคาถา
Here she goes. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are.
เอ๊ะ ซาสึเกะ นายพาฉันมาที่ไหนเนี่ย
ฮะ ฉันไม่ได้พามานะ
เออ
นายพาฉันมาที่ไหน
ฉันก็มาพร้อมนายเนี่ย
นายบอกว่านายจะฆ่าฉันใช่ไหมนายต้องพาฉันมาฆ่าฉันที่นี่แน่ๆเลย
ยัง สงบสติก่อนขอเวลานอกเวลานอก
ใจเย็นๆนะ
ฉันไม่เชื่อคนอย่างนายไม่มีสัจจะในหมู่ซาสึเกะแน่นอน ฉันไม่เชื่อ
อ้าคือมันนินจา
นายไม่ใช่นายต้องเป็น ปีศาจปีศาจฆ่าแป๊บ
ใจเย็นจะตายแล้ว
อ๋ออุ้ย อุ้ยข้ามีพลังพิเศษโอ้ข้าฟันหินได้สุดยอดไปเลย
หืม
เออ
เอาฉันเสกกลับคืนมาให้แล้วฉันขอโทษ
เออ
อืมเออ
จะยินดีต้อนรับเจ้าพวกนินจาฉันไม่ใช่นินจาซะหน่อยเฮ้ย
ฮะ
ถ้าพวกเจ้าอยากกลับหมู่บ้านของพวกเจ้าก็ทำตามที่ข้าบอก ได้ทำอะไร
ทำอะไรเอ่ย
อาสึเกะนายเดินนำนี่แสดงว่านายเอื้อ
เออ
เย้ทุกคน
ฮะ
ฉันฆ่าซาสึเกะได้แล้วขอโทษนะ
เออ
เอ๊ะ
ซากุระ
ท
เออ
ฉันฆ่าสามีเธอไปแล้วน่ะ เดินตามทางต่อไป
เออ
ซากุระไม่โกรธฉันด้วยฉันดีใจเหลือเกินซากุระไม่โกรธด้วยล่ะ เขาให้เราเดินไกลเหลือเกินฉันเริ่มไม่ไหวแล้วนะมันไกลมาก เอ๊ะ
หืม
ได้ยินเสียงบางอย่างนางแห่แห่
เ
นั่นไง
อ๋ออย่างนั้น
ห็นนะ
ำอ่า
เสียงนั้น มี
นั่นมันตัวอะไร
ตัวอะไรก็ไม่รู้ติดไฟเดินมา
อีกไหม
ฮะ
อืมชูสองแถบ
มันติดไฟแล้วมันมาหาฮะ ไปแล้วเราไม่สนใจเราจะไปที่อื่น
ไปเถอะ
เออ
อุ้ยจะตะกู้
เดินตรงไป ไปเราต้องอุ้ย
โอ้อะไรปาดหน้าฉันไป
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
เออนั่นแหละเหมือนอะไรปาดหน้าแป๊บนึง
ฮินาตะอย่าเป็นอะไรนะ เดินตรงไป
เออ
เดินตรงไป
อะไรปาด
ทำไมทางมันยาวจัง
นะเดี๋ยวเดินขึ้นบันได
ไม่ใช่ทางนั้น
เดี๋ยว
ฮะ
ขึ้นบันได
อ๋อฉันไม่เชื่อนายหรอกซาสึเกะนายต้องหลอกลวงแน่นอน
มันขึ้นบันไดต่างหากละ
อ๋อขึ้นโอเคโอเคเชื่อฮินาตะ โอเคจ้ะ เชื่อฮินาตะนะจ๊ะ
เอ๊ะ
ขึ้นต่อไปมันมีตัวอะไรวิ่งตามมาด้วยหน้าตาเหมือนกับทาคาชิเลย
ฮะ
อืม
อ๋อ นั่นนะทาคาชิจริงๆด้วย
อืม
แต่ว่ามันไม่น่ากลัวหรอกนะที่นี่ เพราะว่าเรามี ยายแก่ยายป้ามาด้วยนะ ยายแก่ต้องปกป้องเรา เฮ้ยทำไมมันสูงจัง
อยู่ๆก็
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนยิงธนู เอ๊ะ
ฮะ
โอ้
มันล่วงไปแล้ว
ลงไปแล้ว เขาบอกคุณ
คนคนใช่ไหม
มีคนนี่ไง โอ้โอ้ย ระวังนะ นี่ไงเจอป้าอีกแล้วน่ะ ฉันซ้อนสวิตช์เอาไว้บ้านหลังนี้ ถ้าเจอแล้วเอาไปเปิดประตูข้างหน้า โอ้โห มันต้องอยู่ตรงกลางนี้แน่นอน
อ๋อ
เอาไม่ใช่
อ้า creeper
ว้าย
เนี่ย
ทำไมนายทำเสียงแบบนั้นล่ะ เดี๋ยว
รู้สึก แปลกมากเลยนะ
ว้าว โอ้โห
โอ้
ฉันพูดเลยว่าฉันบิน ฉันเป็นนินจาที่บินได้
ไม่ต้องเปิดประตูแล้วก็ได้มั้ง
ไม่ต้องเปิดประตูแล้วก็ได้มั้งเนี่ย
ฉัน
อ๋อ เออใช่โหงั้นเห็นไหมฉันบอกแล้วฉันเก่ง ไปทุกคนเราไปกันต่อเถอะ
ฮะ
ฮะมันหนี
งั้นเราไปกันเถอะ
บินอย่างนี้ก็ได้เหรอ
ก็ได้เหรอ
ฉันไม่ควรตั้งใจให้มันระเบิดแบบนั้นเอง กระโดดลงไป โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว เห็นอะไรไหม มันมีตัวอะไร
เห็นเหมือนกันตัวเล็กเขียว
มีตัวอะไรเฝ้ารอเราอยู่นะ
ตัวเล็ก
ใครจะยอมเสียสละกระโดดลงไปก่อนฉันเชื่อว่าคนที่หักหลังพวกเรานั่นแหละต้องลงไป
ไปสละชีวิตอะ
เออสองตัวด้วย
ก่อนเลย
เออ
ไปเลย
ไปแล้ว
ไปสิ
อ้า
เออ ดีมาก
อ้า นารุโตะมาที่หน่อย
ฉันฟันอยู่ โอ้ย ไข่ฟันฉันวะ
อ้าว
โอ้
อ้าว
โอ้ย โอ้ย โอ้โห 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 กล้า มันกล้า มันกล้า ฉันจะปกป้องทุกคนเองยกเว้นซาสึเกะ
มันช่างกล้า
ซา
อ๋อฉันตกไปแล้วนะ
ซาสึเกะตกตายไปแล้ว
เดินลงบันไดไป งั้นเดี๋ยวเราจะยืนรอ อ่ะ
อืม
เดินลงบันไดไปทุกคน
เดินลง
ซาสึเกะก็ตามมาทัน ฉันเชื่อแบบนั้น
อืม
หรือว่าซาสึเกะจะไปเข้าพวกกับพวกตัวโกงแล้วก็ไม่รู้
ใจเย็นนะ
<laughs> เสียงซาสึเกะไม่หล่อเลยอ่ะ ปกติเสียงซาสึเกะจะหล่อกว่านี้ไม่ใช่หรือไง
ฮะ อ๋อเราบอกคนนี้กันเหรอโอ้
ฉัน คิดว่าซาสึเกะเป็นตัวปลอมแน่ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ผม
ฮะ
เอ๊ะ โอ้โห ลงยังไงแล้วเนี่ย
naruto ก็อ่านได้ดู
โอ้ โห อึบ
อืม
ลงอีกแล้วเหรอ
กระโดดลงไป
ปึ๊บ
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวา โอเค ทุกคนตามมา โอ้โห เห็นอะไรไหม
อืม
มันคือกล่องอะไร
เออ
เราต้องทำอะไรอ่ะ
มันคืออะไรกัน
ไม่เห็นมีอะไรบอกเลยอ่ะ
อ้าวนี่ไง
เออมันมีป้ายบอก
ระวังซากุระ ซากุระระวัง
ฮะ
เปิดกล่องพวกนี้ให้หมดแล้วเดินตรงไป
เออเออ
โอเคทุกคนเรามาเปิดกล่องกันเถอะ
นะ ใช้มือเปิดใช่ไหมะ
อุ้ย ฮิฮิตะอะอะอะ
ใช่ ใช้หัวใจเปิด
ฮะ
เอ๊ะเออ
โอ้ย
ตัวอะไร
โอ้โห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 
โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้โหมาถึงระเบิดเลยละโอ้ my god
โอ้ my god ด้วย
โอ้
เอื้อ
โอ้โหฉันขอโทษฉันเปิดตัวอะไร
โอ้ ยเออ
เปิดเพื่ออะไรจะตายอยู่แล้ว
โอ้โห ทำไม่ได้
ฮะ
ไม่ซีซาสเกตตุ๊ดแตกงั้นเหรอ
ใช่ซาสึเกะทำไมเสียงตุ๊ดขนาดนั้นน่ะ
กดไป ช่วยด้วย
อ่ะฮ่าฮ่า
อืม
ซาสึเกะนายคงพบ
ฮ่า
ได้ข่าวเก่งไม่ใช่เหรอ
ตัวเอง
ซาสึเกะนายทำร้ายเพื่อนทุกคนแล้วนายยังร้องกรีดกราร์ดแบบนี้มันไม่ถั่วต้มเลยนะ
ไม่ถูกต้อง
เอาเหรอ ไม่นะ
มันไม่ถูก
เฮ้ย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 
มันไม่ถูกที่เธอจะว่าเขาให้ฉันด้วย
ไม่เห็นมีป้ายอะไรเลยอ่ะพวกเราต้องไปทางไหนเนี่ย
เราต้องไปตรงไหนกันต่อ
เราต้องไปทางไหนกัน
มันโดนบึ้มแล้วหรือเปล่า
อุ้ย
ต้องไปทางไหนกันต่อดีล่ะ
อืม นั่นแหละคำถามฉันน่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะตอนนี้ฉันหลงทาง
กำลังลงไปฉันมาแล้ว
เออมาสักทีเถอะเราต้องไปทางไหนซาสึเกะ
อืม
ในนี้
นายต้องนำทาง
ฉันสัมผัสได้
ทางไหน
อะ
เหมือนว่าจะเจอแล้วนะ
นี่ไงป้ายก็อยู่นี่นี่
ไหน
เหมือนว่าจะ
ฉันเจอตัว
อ้าวทุกคนกลับมาที่เปิดที่แรกสิ
เอาพวกเด็กๆไปไหนกันหมดแล้ว
เหมือนว่าจะเจอแล้วนะ
มาที่แรก กลับมาที่แรกอ๋อฉันอยู่นี่อ๋อนั่นไงเจอป้ายแล้วทุกคน
นี่ไงเจอทุกคนแล้ว
ไปบอกว่าเดินตามทางไปเลยนารุโตะต้องไปเลย
ตรงไปทุกคนตรงไปเราอย่าสนใจ monster โอ๊ย
เดี๋ยว
โอ๊ย ทุกคนตรงมาตรงมาตรงไปตรงไป
แล้ว
ต้องตามทางไปเลย
ฮะ
โอ้โหนี่คืออะไรอะ
อ๋อลืมไป
กล้องของมัน
หาระเบิดที่อยู่ในกล่องพวกนี้แล้วเอาไประเบิดกำแพงกล่องของผมเองอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยในกล่องผมอะ
อ้าว
อ๋ออ๋อ
ฮะ
เลยนะ
เอ๊ะแต่ฉันเจอ TNT สองอัน
ทำไมในกล่องผมมันไม่มีอะไรเลย
ครับ
มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นหรือเปล่า
หรือว่าระเบิดกันนะ เอ๊ะ
อืม
หาอ๋อผมเจอระเบิดแล้ว
มอน
อยู่กล่องไหน
อืม
อ๋อโอเคพร้อมแล้ว
ได้TNT แล้ว
ไปทุกคน แล้วเราต้องไปทางไหนต่อเราต้องเอา TNT ไประเบิดที่ไหน
นี่ไงป้ายเขาเขียนระเบิดตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ทำไมนายรู้ขนาดนั้นล่ะฮะ
ก็ป้ายมันเขียนไว้
ได้มัน
นายแน่ๆเป็นคนพาพวกเรามาโอ้โห ไปวางเยอะจังวะ
ใจเย็นเลยนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย โอเคไปเราไปกันต่อ โอ้ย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 ช่วยด้วย
อืมขึ้นได้ไหม
ช่วยด้วยเราลงไปข้างล่างแล้วไงต่อ
เกิดลงไปเลยนั่นไงประตูอยู่
รอค่ะก่อน
ต้องกระโดดเหรอ
นั่นไง
รอค่ะก่อนเอ้ยเจอประตูแล้วทุกคนฮึบ
อ่ะใครตีอ่ะ
ก็
ฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห
ไอ้เขียว
ทุกคนอย่าเพิ่งนะเห็นอะไรข้างล่างนั้นไหมมีคนมาต้อนรับเรากันเต็มไปหมดเลยเราจะทำยังไงกันดีนะ
อ่าฮะ
โอ้โห
มีหน้าตาอย่าพัก
โอ้โอ้
โอ้โห โอ้โอู้หู อู้หูตายแล
เออ
ใคร้อยากจะเสีย
ว
เรา
สละลงไป
ฮึบโอเคผมขอเข้าไปอยู่กับอาจารย์กับยายป้า
ตอนนี้เลือดฉันไม่พอ
ยายแก่ซึนเดะลงไปซะ
เออ
อ้าวอีโนะ
อาฮินาตะ
อีโนะลงไปเออครบแล้ว ทุกคนเราจะต้องวิ่งเข้าประตูแล้วแหละอย่าไปสนใจอะไรทั้งนั้นพร้อมหนึ่งสองเฮ้ยทำไมมีช้อนส้อมมีมีดมีตะเกียบเพราะนี่คืออะไรดีมากเจ้าพวกนินจากับหมู่บ้านใช่หรอหมู่บ้านของเราสี
นั่นสิทำไมมีล่ะ
เดี๋ยวตัว
นี้แน่หรอทำไมสีมันแปลกๆทำไมมันถึงได้มี
อย่าล่อ
หนึ่งสองสามวู้
Here she goes. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are.
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย